สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้ Day in the Life DukDuiSKATER ทุกคนหนึ่งวันกับ DukDuiSKATER ทุกคนวันนี้เป็นวันหยุดผมนะครับ มีคนขอมาว่า นะวันหนึ่งนะหยุด นะทำอะไรบ้างนะเล่นสเก็ตบอร์ดทั้งวันหรือเปล่าหรือนะทำอะไรนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาไปดูชีวิตผมนะครับหนึ่งวันนะครับ วันหยุด ที่ผมไม่ได้ทำงานนะครับ ว่าผมทำอะไรบ้างนะครับช่วงนี้ยังหัวเข่าเจ็บอยู่นะทุกคนแล้วก็ ยังไม่ดีขึ้น นะครับ ก็เดี๋ยวลงไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนอันนี้เพิ่งตื่น เลย เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าวันนี้ทำอะไรบ้างหนึ่งวันกับ Day in the Life DukDuiSKATER ทุกคนไป โอเคครับทุกคนก็เสร็จภารกิจชำระ หน้าล้างตาเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะต้องกินน้ำก่อนนะฮะ โอ้ยจิบขวดจำไป เช้ามานี่ก็ต้องกินน้ำก่อนนะทุกคน น้ำก็แช่ไปของผมคนเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวเราซักผ้ากัน ต้องซักผ้า ก็อยู่ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ มีวันหยุดแค่วันนี้ก็ต้องซักผ้าทุกคน ชีวิตเดี๋ยวต้องซักผ้าก่อนนะครับ เต็มเลย โอ้ย กดนี่แล้วก็ อัตโนมัติไปนะครับ จบทิ้งไว้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยว เอาไปตาก ก็มามุมนี้ทุกคนก็ผมต้องใส่ ตัวบล็อกเข่านะ ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยว ออกไปเดินวอร์มหน้าบ้านนะเพราะว่าตื่นสายวันนี้ เพราะไม่ได้ไปไหนวันพุธอย่างเงี้ยผมจะนอนตื่นสายผมตื่นมา9 โมงกว่าแล้วทุกคน นะครับก็เดี๋ยวใส่บล็อกเข่านี้ก็ไปเดินยืดเส้น ใน บริเวณในบ้านแล้วกันเพราะว่าแม่งร้อนละตอนแรกว่าจะเดินไปสนามสเก็ตนะครับเพราะว่าแดดร้อนแล้วก็คงเดิน วอร์มขาที่บ้านสัก 2-3 รอบนะฮะโอเค ต้องกินนี่ก่อนอาหารนะครับกูโคซ่าทุกคนกูโคซ่าไม่ได้สปอนเซอร์ทุกคนไม่ได้จ่ายนะซื้อมาเองนะนี่ก็กิน เรียกว่าอะไรช่วยแก้การเข่าเสื่อมนะวันละซองนะครับ ก็น้อง อาซีเจมแนะนำมานะครับขอบคุณด้วยนะครับว่าให้ทานอันนี้นะครับ นี่ทุกคนนะ นี่เป็นซองนี้ ก็ใส่ละลายกับน้ำ ไปเลย
ซองใส่ซองเล็ก
รสชาติดีว่ะ
ก็โอเคอะ
ใช้ได้อยู่นะมาดูมุมรองเท้าของผมกันดีกว่านะก็ รองเท้าใส่วิ่งใส่เดินนี่ก็มีเยอะ อันนี้ก็เป็นถุงเท้า รองเท้าก็ ไม่ได้แกะเลย นี่ก็เป็นรองเท้า Adidas นะจริงๆผมเป็นคน ไม่ชอบใส่รองเท้าสเก็ตบอร์ดนะเวลาไปข้างนอกไปเที่ยวอะไรเงี้ยหรือไปเดินห้างเงี้ยเพราะว่าผมว่ารองเท้าสเก็ตบอร์ดมันเหมาะกับใส่เล่นสเก็ตมากกว่าแล้วก็เวลาไปเดินหรืออะไรเงี้ยมันเมื่อยอ่ะ ก็เลยซื้อคู่นี้มานะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใส่นะทุกคนรองเท้าทุกคนถ้าเกิดเก็บไม่ดีนะไม่ได้ใส่เงี้ยก็ระวังมันจะเสื่อมด้วยนะเนี่ยคู่นี้นะครับ Adidas X-Lite นะจำไม่ผิดนะใส่เดินไป10 ครั้งเลยมั้งเนี่ยคู่นี้ทุกคนเนี่ย วิ่งเท้าวิ่งนะสวยไหมสวยเนาะผมว่ามันสวย มาถ้าเกิดไปเที่ยวไปอย่างเงี้ยผมก็จะใส่คู่นี้ซะมากกว่านะ ประมาณคู่นี้นะครับสวยดีนะฮะ นี่ นะ ไม่ใส่เดินเลยอย่างเดียวเลยคู่นี้เบาครับแล้วก็ ค่อนข้างจะนุ่มนะฮะใส่เดินไม่ปวดตีนนะฮะเนี่ยคู่นี้ แล้วก็อันนี้DC Caris นะครับยังไม่ได้ใส่เลยที่ใส่เตะอยู่เป็นอีก ตัวหนึ่งอันนั้นเป็น ยางขอบยางเนาะตัวนี้ก็ เดี๋ยวคงไปใส่เตะแหละครับเราคู่นั้นพังครับถ้าไม่ใส่เตะเลยรองเท้าสเก็ตเนี่ยแม่งกาวแม่งหลุดนะฮะเพราะว่าคู่นั้นเนี่ยซื้อมาเตะไปได้เดือน2 เดือนแม่งหลุดหมดแล้วเพราะว่าตอนซื้อมา กาวแม่งเสื่อมแล้วไอ้เหี้ยตรงนี้โคตรเซ็งเลยนะครับก็ยังว่านะครับของเอามาโละ 70-50% นะครับมันก็ต้องอยู่นานแล้วนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเลือกดูแล้วกันนะที่ดีนะทุกคน ของผมนะคู่นั้นน่ะแม่งเสื่อมตรงนี้แม่งเหนียวแล้วอะขอบตรงนี้แม่งเหนียวเหี้ยโคตรเซ็งเลย ตอนนี้แม่งหลุดหมดแล้วเดี๋ยวคงต้องไปซ่อมไปเย็บนะฮะชอบ DC รุ่นนี้มากเตะดีมากนะทุกคนนะ คาริส เก็บ ก็ยังไม่ใส่ <laughs> แล้วก็รองเท้าใส่วิ่งจริงๆคู่นี้ก็ซื้อมาใส่วิ่งแหละแต่ว่า ตอนหลังมาเนี่ยไม่ได้วิ่งเลย ก็ไม่ได้วิ่งเลยทุกคน เอาแม่งแกะยากกล่องนี้ไว้ จอมาแล้วกล่องแม่งแกะยากกล่องแม่งเป็นสไลด์ เป็น Warrix ซื้อมาเนี่ยนี่ทุกคนนะแม่งเหมือน Yeezy เว้ยคู่นี้ Warrix รุ่นอะไรผมจำไม่ได้นะครับก็ พื้น ไม่นิ่มนะคู่นี้พื้นไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่พื้นไม่นิ่มเท่า Yeezy นะทุกคนแต่ว่าผมจะซื้อมาใส่วิ่งแหละเนี่ยนะฮะก็ใส่ไปแล้วบ้างแล้วนะครับช่วงนั้นวิ่งอยู่ก็ใส่วิ่งไปบ้าง ก็นุ่มอยู่นุ่มดีนะครับแต่ก็ยังไม่นุ่มเท่า Yeezy แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใส่เหมือนกัน นอนแหมะอยู่เนี่ยครับ เก็บไปนะฮะอีกคู่หนึ่งนี่กล่องแม่งแกะยากเลยครับ นี่นะครับเป็นแวน half cab นะครับ อันนี้ เพื่อนให้มานะครับ ก็เจ้าของไม่เอาคืนแล้ว <laughs> โควิดนะครับไม่ได้ไปเจอกันเลยนะครับยืมมาใส่ทำคลิปแล้วก็ยังไม่ได้คืนเจ้าของเขานะครับ ก็ไม่กล้าไปใส่เล่นนะครับ เดี๋ยวมันจะพัง Vans Half Cab เนี่ยถือว่าเป็นรองเท้าสเก็ตนะครับ ที่ นักสเก็ตลงโพลลงมาแล้วว่าเป็นรองเท้าที่เตะสเก็ตบอร์ดดีคู่หนึ่งเลยนะครับ Vans Half Cab นะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็มีออกมาใหม่แล้วเนี่ยเยอะแยะเลยรุ่นเรโนนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะแล้วก็อีกคู่หนึ่งทุกคนฟอร์เรนนะฮะ คู่นี้ก็ได้มา คู่นี้ก็เตะไปแล้วนะ แต่ว่าเปลี่ยนไปใส่ DC เตะแล้ว ว่าอยากใส่รองเท้าบวมๆไงนี่คู่นี้เตะดีมากนะเบา เบาด้วยเตะดีแล้วก็พื้นนุ่มนะฮะคู่นี้นะครับตอนแรกแข็งไงพอใส่ไปปั๊บมันก็นิ่มแหละมันก็เตะดี ตรงนี้ก็เป็น พริกขี้หนูชูสปอนเซอร์แรกนะครับ ก็จะมี slip-on ไม่ได้เตะเลยกันคู่นี้ใส่เดินนะครับ slip-on นี่ใส่เดินสบายอยู่นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งคู่ใหม่ทุกคนนี่ คู่นี้ ไม่ได้เกะเลยเหมือนกันใหม่อยู่นี่ครับ แกะอยู่ว่า รุ่นนี้นะครับ อาโบนะฮะ คือของครบ พร้อมจบเล่นได้ยาวๆหลายปีเลย <laughs> พริกขี้หนูชูนะครับนี่ขอบคุณพริกขี้หนูชูนะครับสปอนเซอร์แรกนะครับก็มีอีกนะครับ ทุกคนรองเท้าDC คู่นี้ FC ส่งมาให้ลืมชื่อน้องขอบคุณน้องมากครับส่งมาให้ครับ ใส่เดินใส่วิ่งครับคู่นี้เบาๆ ก็ใส่ดี ลาขอบ อ่านว่าลาขอบปะวะ <laughs> ใส่เดินคู่นี้นะครับ แล้วก็พริกขี้หนูนี้ เอามาใส่เล่นนะครับคู่นี้ก็เตะไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ใส่เตะเท่าไหร่นะครับยังไม่ได้ซักเลย แล้วก็ผู้ใส่ประจำนะครับ ก็เป็น DC คาริสรุ่นนี้นะครับ ยางนะครับเนี่ยนะครับ ก็เยินแล้ว พอใส่บ่อยนะครับ ขาดแล้วเริ่มขาดหมดแล้วแล้วก็พื้นมันเริ่มหลุดแล้วด้วยตรงนี้นะครับ ผมแปะกาวไป เดี๋ยวจะต้องไปให้ช่างเย็บนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่า <laughs> จะเล่นได้ไหมเดี๋ยวไปเล่นเป็นแบงค์พื้นหลุดนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวใส่คู่นี้เดิน รอบบ้านซะหน่อยละกันนะทุกคน โอเคไปเดินวอร์ม กัน ทุกคนมาเดี๋ยวเรามากินอาหารเช้ากันนะฮะก๋วยเตี๋ยววันนี้ อาหารเช้าผมก็นั่นแหละ10 โมง <laughs> 10 โมงครึ่งแล้ว อันนี้ผมเอาเส้นเล็กน้ำมะนาว
ต้องเลยเลยนะ
เอาอันนี้ผมเอาเส้นเล็กน้ำครับ นี่ทุกคน เหลา
ร้านนี้ทำได้ทุกอย่าง
นี่เดี๋ยวเอาไปให้คุณแม่ก่อน โอ้โหร้อน นี่ทุกคนมาน่ากินนะ ไงเส้นเล็ก นี่ทุกคนอาหารเช้าก๋วยเตี๋ยวโอ้ยมันยำแซ่บหลาย
A few moments later.
ภารกิจอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่ก็คือเราให้อาหารนก ของผมนะฮะเนี่ย บักเอี้ยง เอียงคอเนาะ มา อันนี้ฮะ เอาไหนใหญ่นะเนี้ยอ่ะเนี่ย แล้วผ้าพี่ยังไม่ได้ตากเลยขึ้นไปเหยียบแหมเนี่ยดู นี่ฮะนี่ก็สัตว์เลี้ยงผมนะฮะบักเอี้ยงนะครับ
มันใหญ่ไปหรือเปล่าลูก
ดูมันชอบกินกันใหญ่ๆทุกคนมันกินทุกอย่าง ของโปรดเลยลูกชิ้นปลาเลยดูครับ
เอาลูกเอา
นี่แม่ กินเนี่ยไม่ต้องดูถ่ายหน่อย
เอาลูก
เนี่ยเขาไม่ชอบไปถ่ายวิดีโอนะครับโอเคทุกคนนี่ก็คือภารกิจอีกหนึ่งวัน <laughs> อ่านนก
หนีหนี
มาแม่มา นี่เอา ไม่สิไม่ถ่ายแล้ว ก็ ภารกิจตอนเช้าก็จะประมาณนี้ทุกคนก็กินข้าวเช้าแล้วเดี๋ยวไปเอาผ้ามาตากทุกคนก็ตอนแรกว่าจะ ล้างรถแต่แบบ ฝนตก บ่อยอ่ะอยู่ดีก็ตกอะไรเงี้ยก็ขี้เกียจล้างเดี๋ยว ค่อยล้างมาแล้วกันให้ฝนมันไม่ตกก่อนแล้วกันนะฮะก็วันหยุดแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากทำอะไรมากนะครับก็ อยากพัก ผ่อนด้วยอะไรเงี้ยไม่ค่อย ทำอะไรเยอะนะฮะก็เดี๋ยวรถไม่ล้างแล้วกันเดี๋ยวผ้าไปตากแล้วก็เดี๋ยวจะไปพักผ่อนไปนั่งดูYouTube ดูอะไรของผมไปเรื่อยนะฮะก็เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวว่าจะ ซิปไปหาฟิลมันเพราะว่าฟิลมันหายจากโควิดแล้วนะกลับมาแล้วก็อยากเล่นสเก็ตมาซิปหาผมวันนั้นบอกว่า เล่นสเก็ตกันนะผมหายแล้วอยากเล่นสเก็ต เดี๋ยวเย็นเราออกไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันก็อาจจะไม่เล่นอะไรเยอะนะวันนี้ทุกคนนะก็อาจจะแบบ ถ่ายๆเฉยๆอาจจะไม่เอาลง ollie อะไรอย่างเงี้ยเล่นท่าเบาๆเนี่ยเพราะว่าหัวเข่ายังไม่หายนะฮะ เจอเย็นเลย
ความดั้งเดิมก็ยังอยู่นะครับผมก็ตรอกซอกซอยก็จะแคบๆแบบนี้แหละนะฮะบ้านส่วนใหญ่ก็จะ ถูกสร้างขึ้นมาด้วย
นี่คือข้าวกลางวันทุกคน กะเพราเนื้อสับไข่ดาวนะมีน้ำปลา มีขนมด้วยมีแป้งเทสโต้ ก็มื้อกลางวันนี่ผมกินแล้วก็เดี๋ยวเย็นผมไม่กินแล้วไปทุกคนเดี๋ยวไปกินมื้อกลางวันกัน แล้วเดี๋ยวดูว่าเย็นจะทำอะไรกันต่อนะฮะ
A few moments later.
โอเคทุกคนก็ถึงที่เล่นแล้วตอนนี้ก็ประมาณใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเล่นกันวอร์มๆแล้วกันเพราะว่า ยังกันหน้าเล่นท่าอะไรหนักๆไม่ได้นะฮะแล้วก็เข่าเจ็บอยู่นะฮะ ฟิล
สวัสดีครับ
กลับมาแล้วนะฮะหลังจากไป
กลับมาแล้ว ติดโควิด
แดนกักกันมานะฮะ
ไม่คิดว่าจะโดนโอ้โห
นะฮะ
รอดมา4
เกม
ซีซั่น
ไปแล้วทุกคน
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna Bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see.
ไม่เป็นหลังโดนดึง หลัง
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change.
เอ้ย
I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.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 
ก็จบแล้วทุกคน Day in the Life ของผมนะครับ1วันกับ DukDuiSKATER ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วันที่ผมหยุดผมก็จะทำงานทำอะไรประมาณนี้นะฮะตอนเย็นก็ไปเล่นสเก็ตนะครับ แต่ว่าช่วงนี้หัวเข่าเจ็บก็อย่างที่เห็นในคลิปก็เล่นไม่ค่อยได้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่อู๋นะครับที่ส่งยางมาให้นะครับ แล้วก็ยาทาหัวเข่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเข่าผมเนี่ยมันจะหายดีเมื่อไหร่นะ มันน่าจะนาน น่าจะเป็นเดือนนะทุกคน ก็ยังไงก็รอแล้วกัน ช่วงนี้อาจจะลงคลิปแค่นี้คลิปเดียวนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันอยู่นะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้1วันกับ DukDuiSKATER ครับ Day in the Life ครับ ที่น้องๆขอมานะครับว่าผมทำอะไร ก็ประมาณนี้จบวันแล้วนี่ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้ว ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย